โรนัลโด้ยื่นเงื่อนไขจัดหนักอัลนาเซอร์ขอปลดบอร์ดเปลี่ยนโค้ชโละแข้งดังแลกต่อสัญญา โอคาสปอร์ตสื่อท้องถิ่นของซาอุดีอาระเบียรายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโด้กำลังใช้ไพ่ใบสำคัญในการเจรจาต่อสัญญากับอัลนาเซอร์ ด้วยการยื่นสามเงื่อนไขเด็ดที่สโมสรต้องทำตามหากอยากให้เขาอยู่ต่อ ปัจจุบันโรนัลโด้เหลือสัญญากับอัลนาเซอร์ถึงแค่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และยังไม่มีท่าทีว่าจะบรรลุข้อตกลงใหม่ในขณะที่เจ้าตัวเพิ่งคว้าเพียงแค่ถ้วยเดียวตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันยี่สิบสาม คือแชมป์อาหรับคัพแชมเปี้ยนคัพโดยตามรายงานเงื่อนไขที่โรนัลโด้ตั้งไว้มีดังนี้ หนึ่ง ปลดเฟร์นันโด เอียโรอดีตตำนานกองหลังเรอัลมาดริดออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาพร้อมแต่งตั้งคนใหม่ที่สามารถบริหารเรื่องการเสริมทัพได้อย่างเต็มที่ สอง ปลดสเตฟานโน ปิโอลี่ออกจากตำแหน่งกุนซือของทีมหลังจากมีข่าวว่าโรนัลโดไม่เห็นด้วยกับแนวทางการทำทีมและแท็กติกที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สาม โละนักเตะบางรายออกจากทีมโดยแข้งที่เขาไม่ต้องการให้ร่วมงานด้วยต่อไปได้แก่ ไอเมริกลาป็อก เบนโต อังเจโล กาเบรียล เวสลีย์ ในขณะเดียวกันซาดิโอ มาเน่และจอห์นดูรานถือเป็นสองแข้งที่โรนัลโดอยากให้สโมสรเก็บไว้ล่าประตูร่วมกันต่อไป โรนัลโดมองว่าหากอัลนาเซอร์อยากกลับมาลุ้นแชมป์อย่างจริงจังจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งข้างในและข้างนอก เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับโรนัลโดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ